โอเคแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการ CT Castgaming นะครับคราวนี้ก็อยู่กับเกมของ Minecraft แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ login เซิร์ฟสัก Bed War สอน login เซิร์ฟ Bed War นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น WFT ไปแล้ว แต่ว่า skin เดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟของ Bed War ใช่ไหมแล้วก็เข้าไป ชื่อนี้ต้องให้มันขึ้นอันเนี้ยวิธีทำก็คือทับ reg แล้วก็อีเมลใส่มั่วได้ปะ @gmail มันจะแหลกนิดนึงนะครับเซิร์ฟมันจะแหลก เดี๋ยวผิด มันต้อง password ก่อนอีเมลแหลกหาพี่เหรออันนี้คือรหัสนะครับ แล้วแต่ใครจะตั้งผมชอบตั้งอะไรแบบนี้มากกว่า จำง่ายดี แล้วก็ได้ปะ L ค่ะ L ลองกดดูได้นะครับ ทีนี้คุณก็จะเดินได้แล้ว แล้วคุณก็นี่ก็จะ อันนี้เป็น Base War มีหลายเซิร์ฟเวอร์ อันนี้เป็น Hub นะครับ อันนี้เป็นSky War อันนี้ Build Battle แล้วก็ TNT Run Hunger Game Torch นี้ไม่รู้ไว้ทำอะไร นี่อะไรเนี่ยโอเค เราจะมาสอนทำกันแค่นี้นะครับ แล้ววิธี เดี๋ยว แล้วหมามันมาเห่าอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ หมาบ้านกูเนี่ย เดี๋ยวกูทุบ เดี๋ยว วิธีล็อกอินนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลย เข้าไปในเซิร์ฟปุ๊บ เอามันไม่ต้องล็อกอินอะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชื่อผมก่อนแป๊บนึง โอเค ก็เข้ามาในเซิร์ฟ อันนี้รหัสนี่ผมจะใส่มั่วๆนะครับถ้าเกิดมันให้ login นะครับ ก็คือมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วคุณยังจะเดินไปไหนไม่ได้ คือคุณต้องกดนี้ก่อน คือทับ LOG แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 หรือรหัสที่คุณตั้ง เท่านี้คุณก็จะเดินได้แล้ว หรือว่าจะเป็น1 2 3 4 5 6 อย่างนี้ หรือรหัสอะไรที่คุณตั้งก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะไปเล่นได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็จะไปเล่นอันนู้นอันนี้ได้เลยมั้ง บายบาย บายบาย บายบาย